สวัสดีค่ะฟอร์ดน้ำตาลเป็นนี้คนขายมีกล้ามค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลมาชมคันนี้เป็นรุ่น ไวแทค ท็อปสุดขับ สี่ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ แต่งกันชนเหล็กรอบคันเลยนะคะ แล้วก็รุ่น ไวแทค เนี่ยจะมี สาม รุ่นย่อยนะคะพี่ๆมีขับ สอง ราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็ขับ สอง เกียร์ สิบ สปีด ราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็เจ้าคันนี้ขับ สี่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ นั่นเองนะคะ คันนี้สีเทาแต่งโทนตัดกับสีแดงนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมทีละจุดเลยว่าน้ำตาลเสริมหล่ออะไรให้ลูกค้ากันไปบ้างเนาะสำหรับคันนี้ กระจังหน้าทรง Raptor วี หก นั่นเองค่ะ ตัวอักษรฟอร์ดสีดำด้านแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมไฟหรี่สามดวงสีส้มนะคะ ซึ่งไฟหรี่เนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีสีขาวแล้วนะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้เลย แล้วก็ฟอนต์ก็เลือกสีได้เช่นกันนะคะ ถัดมาด้านบนสกู๊ปเป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเองทำเป็นสี two-tone นะคะ ตัดกับสีแดง แล้วก็เจ้าม้าก็สีแดงเช่นกันนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะคะ ถัดมาด้านหน้าไฟหน้านะคะ ครอบไฟหน้าเข้าไปเป็นสีดำด้านให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนกันชนด้านหน้านะคะ เปลี่ยนใหม่เป็นกันชนเหล็กนะคะของ ARMADO นั่นเองนะคะ รุ่นนี้รุ่น Prime Series นะคะพี่ๆมาพร้อมห่วงลากสองห่วงสีแดงแบบนี้เลย แล้วก็ไฟ double light แบบนี้นะคะ ฝั่งละสองดวงเนาะไฟก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี เลยนะคะพี่ๆเซ็นเซอร์ทุกจุดเห็นไหมก็ยังคงอยู่จุดเดิม และก็ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกจุดเลยนะคะพี่ๆด้านล่างติดตั้งเพิ่มเติมเป็นคางแท้งของ Hamer นะคะ สีแดงเนาะ โอเค มาชมด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถติดตั้งเป็นซุ้มล้อ หก นิ้วแบบมีหมุดสีดำด้านนะคะ คันนี้จะไม่ล้นออกจากซุ้มล้อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมช่วงล่างกัน ช่วงล่างคันนี้นะคะ ยกหน้า สาม หลัง สอง นะคะ หน้า สาม เนี่ยโดยรองก็หนุนหัวโช้คขึ้นไป สอง ก้อนนะคะ ก้อนละ หนึ่งจุดห้าสาม นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่ปีกนกของโย่งสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ปีกนกก็มีให้เลือก สอง สีเนาะ สีแดงกับสีเทานะคะ เลือกได้เลย แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกหมากกันโคลงให้ด้วยนะคะสำหรับรถที่ยกสูงขึ้นและใส่ยาง oversize นะคะ เราจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวปีกนก แล้วก็เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงเพื่อลดอะไรการกินหน้ายางตั้งศูนย์ได้ปกตินะคะพี่ๆแล้วก็รับกับยางตัวนี้เป็นยางเลนโซ่นะคะ ดอก อาร์ ที นั่นเองนะคะ ดอกลึกๆแบบนี้เลย ตัวนี้รีดน้ำได้ดีมากๆเลยนะคะ ดอกยางตัวนี้เนาะ แล้วก็ซีรีส์ยางคันนี้ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ แม็ก A Marvel สีดำกิบแดง Offset ศูนย์นะคะ จะไม่ล้นออกจากซุ้มสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้แบบไม่ล้นก็เอาตามคันนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านข้างตัวรถติดตั้งเป็นนี่สติกเกอร์นะคะโอ้เท่มากๆเลยนะคะ เป็นแบบลายแบบสามมิติด้วยนะเออสติกเกอร์แบบ ลายพิเศษนะคะพี่ๆสามารถสั่งได้แล้วก็มีหลายลายให้เลือกเลยนะคะเบ้ารองมาเปิดติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนบันไดข้างเปลี่ยนใหม่นะคะสไตล์ออฟโรดเลยพี่ๆแล้วก็จะมีไฟตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เอา บันไดข้างตัวนี้เป็นของอ่าโลนินนะคะพี่สไตล์ออฟโรดแบบนี้เลยนะคะนี่ โอเคกันสาดข้างติดตั้งเรียบร้อยนะคะราวหลังคาก็เดิมๆจากโรงงานนะคะ roll bar ARMADO เช่นกันนะคะ ตัวนี้รุ่น Dark Gear นั่นเองนะคะ แขนก็จะยาวโอบมายันด้านหลังท้ายกระบะเลย แล้วก็มาพร้อมไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะคะพี่ๆนี่ ใครที่ชอบสไตล์ชุดเหล็กนะคะสไตล์ ARMADO ก็ ดูคันนี้ไว้นะคะพี่ๆแล้วก็ด้านหลังครอบไฟท้ายก็ไปเป็นสีดำด้านให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ครอบด้านหลังตัวอักษรสีดำตัดขอบแดงแบบนี้เว้าโลโก้นั่นเองนะคะอะคริลิกเพิ่มเติมเรนเจอร์สีแดงเช่นกันเนาะกันชนท้ายฮัมเมอร์เอ้ย กันชนท้ายนะคะ ARMADO นะคะพี่ๆแล้วก็มาพร้อมห่วงลากสองห่วงเนาะอันได้เหมือนเดิมทุกจุดนะคะ อันนี้ก็สามารถติดตั้งวินตัวลากจูงได้นะคะ ตัวลูกบอลลากนะคะ มีรูให้แล้วนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ รุ่น ไวแทค คันนี้แต่งชุดแต่ง ARMADO รอบคันนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ออกรถฟอร์ดแต่งชุดเหล็กนะคะ ก็โทรหาน้ำตาลได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สี่ สี่ นะคะ เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add Line หาน้ำตาลได้เลยนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะก็ตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย